อ่านะครับเวฟร้อยยี่สิบห้าไอ อ่ะตัวนี้ปลาวานไหม ปลาวานนะครับ ว่าไอ้ข้างหน้าโหลดโหลดหรือยังหนู
โหลดแล้วครับ
เออข้างหน้านะครับได้รับการโหลดเรียบร้อยนะครับใครโหลดให้
โหลดเองครับ
เดี๋ยวโหลดเองนะครับนี่ฝีมือเด็กน้อยปังกูไม่ธรรมดานะครับนี่ แต่วันนี้นะครับ เขามั่นใจนะครับเพราะโหลดหน้าได้แล้ว โหลดหน้ายังทำเองได้เลยเองโหลดหน้ายังทำเองได้เนาะใช่ไหม เออแล้วแล้วหลังเองคิดยังไงบ้าง ชิวชิวไหม เออเอาชิวโอเค เขามั่นใจนะครับวันนี้มาเพื่อโหลดหลังนะครับเลยบอกว่าช่างครับ ผมขอทำเองนะครับ ร้านเรานะครับจัดให้เลย สำหรับเด็กน้อยที่อยากโชว์ฝีมือ เอานายลุย เครื่องมือพร้อมอะไรพร้อมจัดไปเลย
เยี่ยมเมื่อ
อย่าแล้วครับอย่าแย่งกันนะครับ <laughs> มาทั้งสามนั่นแหละไอ้นายสามคนเลยมาให้โอกาสสาม
เยี่ยมเมื่อทำเป็น
แล้วตอนโหลดหน้ากี่คน ฮะ
สองอ่ะ
สองคนเนาะแต่ข้างหลังให้สามคนเลยเอาทำไงก่อนเริ่มต้นแล้ว
เออเยี่ยมทำเป็น
ไม่ต้องอายไม่ต้องกลัวมามาทำไหนว่าทำเป็นมา
ข้างในอ่ะ สิบสี่นะ อืมสิบเจ็ด
เบอร์อะไรกันแน่นาย
สิบสี่
เออ หยิบมาทั้งหมดมันจะต้องถูกสักอันจนได้แหละเอา เอามาดูการโหลดของเขานะครับว่าจะเริ่มต้นยังไงดี อะไรเลยทำยังไงเนี่ย
ดึงเลยยัง
เอ็งดึงเพื่ออะไรวะนี่ฮะ
นี่ครับ
เอาทำไปดึงยังไงนะ
เสียบเลย
เอาเสียบสิเอาเสียบยังไงสิอยากดู
อ่ะต้องเบอร์เจ็ด
โอ้นะ เอาทำอะไรก็ทำ อันนั้นเอ็งเรียนตรงพระใหญ่นี่
ครับ
เอ็งเรียนช่างอะไร
ช่างยนต์ครับ
ฮะ
ช่างยนต์
ช่างยนต์เนาะ
เบอร์อะไร เจ็ด ต่อไหม เอาอยู่ต่อไหม
ได้ยัง
ได้
ครับคนสามคนนะครับแต่ ใช้พลังงานหนึ่งคนครับช่วยจับหน่อยก็ได้ เออ
เอ้ยอยู่อ่านู่นวิ่งเวงกันเลย ห้องน้ำอะไร
สามัคคีคือพลัง หรือว่าสามัคคีคือพังมาเยอะเกินไปพังหรือเปล่าไหน เพื่อนให้กำลังใจนะครับ
เย็นเลยระวังรูด
ช่วยจับนี่ได้ จับรุนดู เบอร์สิบเจ็ดนี้โจลูตินไตบานเลยหรือว่าเรียกไป อ่าดำโจลูตินไต อืม จับตู้บองจุยจับอืมจับเบอร์สิบเจ็ดเอาเนี่ยนี่เอาเลยอึบอึบสไลด์ บ้านมั้ง เกือบได้ โอ้ยตู้ตุกนอนนู่นกินบ้านเอาเลย เออเออ อ่ะและแล้ว อยู่ที่ไหนนะครับจะสู้สามคนสามรุมหนึ่งได้นี่ โอ้ แน่นอน อ่าล็อกเลย ใส่ยัดกันไปเอาตัวบนออก อืมแล้วล็อกให้แน่น
น้ำยกขึ้น นี่ นี่นะเอาไป
นี่
เข้าไป
อ่ะสองชั่วโมงผ่านไป <laughs> เฮ้ยหรือสามชั่วโมงวะนี่ <laughs> ในที่สุด ใกล้ความจริง อืม อ่ะใครเป็นช่างใหญ่เมื่อกี้คนไหนยกมือดิ ไหนคนไหนนี่ยกมือดิเมื่อกี้อ๋อคนนี้ครับไม่เปิดเผยตัวนะครับ ไม่ยกมือ อ่าเรียบร้อย เออสวยงามนะครับ หนุ่มบ้านข้าวสักอย่าง ทำได้ทุกอย่างนะครับยกเว้นข้อสอบ ทำไม่เคยได้ <laughs> เฮ้ยเมนไหน